แนะนำสมาชิกในห้องเรียน
สาขาช่างเทคนิคคอมพิวเตอร์ ชื่อเล่นเตอร์ นายตรัสพงษ์ก้องกิติสาร สาขาช่างเทคนิคคอมพิวเตอร์ ชื่อเล่นแบงค์ นายปฏิภาณแสนวิเศษ สาขาช่างเทคนิคคอมพิวเตอร์ ชื่อเล่นฝ้ายนางสาวนุชจิราพร พนุกวี สาขาช่างเทคนิคคอมพิวเตอร์
ชื่อเล่นโอปอนางสาววันวิสา เจริญทรัพย์
สาขาช่างเทคนิคคอมพิวเตอร์ชื่อเล่นโต
ชื่อ
นายปิยพงศ์ อูระสาขาช่างเทคนิคคอมพิวเตอร์ช่างเทคนิคคอมพิวเตอร์
สา สาชื่อเล่นน้อยหนานางสาววริศรา คำขาว
สาขาช่างเทคนิคคอมพิวเตอร์
ชื่อเล่นคิวนายวุฒิชัย ไตยราช
สาขาช่างเทคนิคคอมพิวเตอร์ ชื่อเล่นเอนายธนภูมิ ทองสาขาช่างเทคนิคคอมพิวเตอร์
พรหม
ชื่อเล่นเติ้ลนายราชันเอี้ยวแซ สาขาช่างเทคนิคคอมพิวเตอร์
ชื่อเล่นภูมินายเดชา อุระ
สาขาช่างเทคนิคคอมพิวเตอร์ ชื่อเล่นน้ำนายนันทกรคำพิลา สาขาช่างเทคนิคคอมพิวเตอร์